อุ้ย ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพอด Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมามามาเอาเจ้าก็อดซิลล่าปะทะกับคองนะครับ มาเลยนะครับ เห็นในต้นคลิปคลิปนะครับผมมันเป็นเจ้าตัวเมกาคองในยุคยุคเก่ามากปะทะกับก็อดซิลล่านะครับ มาดูกันนะครับ คองสกาวไอแลนด์ ผู้ท้าชิง ชิงนั่นก็คือโกจิระ เปิดฉากสู้กันแล้วนะครับ ก็อดซิลล่าเปิดตบ คองก็ตบ ก็อดซิลล่าหนังเหนียวอะ คองตบไม่เข้าเลย เอ้ยครับ อืม อือหือ อือหือ ดูเลือดก็อดซิลล่าสิครับ ไม่ลดเลย ถ้าคองแพ้ผมยังมีอีกหลายตัวนะครับ อ้าว คงตายแล้ว ผู้ชนะคือโกจิระ ไปดูกันว่าเขาจะชนะเมกาของมันไม่ต้องหิวเลือดแล้วมั้งหนังเหนียวขนาดเนี้ย ลดไปดีนิดเดียวเอง ตูมปะทะก็อดจิระ ทำไมเมกาคองดูเท่จัง เริ่มต่อสู้ได้เปิดเสียง สู้กันอย่างมันเลยนะครับ ผมเปิดเสียงอยู่นะครับ มาดูกันว่าใครจะชนะ โกจิระหรือว่าเมกาคอง นี่คือราวที่สองนะครับ รอบที่สอง โอ้โห เมกาคอง กับคองธรรมดานั่นเนี่ยคองธรรมดาดาตอนแรกคนตายแล้วนะ ใส่เป็นเพราะเมกานะ โอ้โหถูกดูดเข้าไป ตัวใหญ่มากก็อดซิลล่ากับ คองตัวเล็กกว่าก็อดจิจิไปแค่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่า เข้าตรงคอเลยเข้าตรงคอ เมื่อไหร่มันจะสู้กันเสร็จเนี่ยมันจะใช้ดาบนี้ฆ่านะ ดาบนี้ยังตีไม่เข้า อ้าวเลิกสู้กัน อ่ะเลิกเลิกสู้ทำไม ถ้าเลิกสู้กันผมยังมีตัวช่วย วีแลนด์มานี่ สู้กันต่อแล้ว คือมันเป็นเมกาของแล้วมัน จะมีอุปกรณ์เลยนักหนามันแค่ต่อยเตะเตะก็แค่นั้นงั้นแล้วมันจะมีอุปกรณ์เลยนักหนาเมกาของ ความอึดนี่เยอะกว่าคงหลายเท่าเลย ไม่เอาเป็นก็อดซิลล่าตัวนี้นะผมจะเอาเป็น เบอร์นิ่งก็อดซิลล่า ปะทะกับคองตัวสุดท้ายแต่ว่าศึกนี้เรามาดูศึกนี้กันก่อน โคตรนานเลย ถ้างั้นผมจะไม่พูดแล้วกันนะเสียงเพลง โอเคครับเมกาคองสามารถชนะได้นะครับ ฝนตกด้วย ในฝนตกคองมันไม่เป็นไรเนี่ย แท็บสแลชแบบ แท็บสแลชคิว ชึบตาย มาดูศึกสุดท้ายกันราวสาม เอ้ยไม่ใช่ศึกสุดท้ายดิราวที่สี่จะเป็นทั้งเป็นก็อดซิลล่าหน้าทั้งสองร่างปะทะกับคองสามตัว โต้เบอร์นิ่งปะทะกับเบอร์นิ่งอีกตัว เบอร์นิ่งของ สีแดงปะทะอุ้ย ฉากนี้ King of the Monster ตู มาสู้กันไหมเนี่ย ไม่สู้ไม่ตัวช่วย อู้อู้หูระเบิดเวลอุ้ยอย่างเท่ ก็อดซิลล่าโคตรเท่เลยอุ้ยเริ่มตบกันละ Burning ตูม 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 ตูมมันเป็นอะไรกับคอง คองไม่ได้เหมือนไม่ได้รับบาดแผล อะไรเลย ผัดกันตี ตูม ตูม เหมือนพี่ก๊อตเขาไม่สู้เลยเหมือนพี่ก๊อตเขาเล่นใช้ท่าเดียว เดี๋ยวก็ตัดไปฉาก เดี๋ยวผมก็จะไม่พูดเหมือนเดิมนะครับให้ฟังเสียง โอเคครับเป็นก็อดซิลล่าที่ชนะไปดูราวแมตช์สุดท้ายกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยฝนตกหนักกว่าเดิมอีก ตูมแล้วก็ตูมปะทะกับเออเดี๋ยวรีบลงแป๊บตูมระเบิด เออกอจิ แล้วก็ ตูมอีกตัวแล้วก็ ตูมอีกอืม มาเลยดำปิดปี โอ้โห ศึกนี้คงมันฟังเสียงกันกัน พี่ก๊อต อยากดูอะไรอีกก็บอกผมได้นะครับที่ใต้ลิงก์คลิป จะให้ผมทำ Wither Storm ปะทะก็อดซิลล่าก็ได้จะให้ผมทำเป็นเจ้าตัวทดลองของไอ้ Wither Storm มาสู้กับก็อดซิลล่าก็ได้นะครับหรือว่าของ ของทุบไปไหนนั่นน่ะ โอ้ระเบิด ตุ้มตุ้มตุ้ม อู้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปก็อตซิลล่าปะทะคองใน Minecraft นะครับครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ บาย บาย